สวัสดีค่ะพี่น้องพาเข้ามาเบิง พาเข้ามาชม กับข้าวในโรงเรียนจ้ะพี่น้องมาซื้อลูกชิ้นค่ะ มาซื้อลูกชิ้น โอ้ยกัดบ่จ้ะเนี่ย <laughs> ยางใส่แท้ ไปเลยไปเลย กับข้าวเพิ่นยังบ่เฮ็ดกัน โรงอาหารในโรงเรียนจ้ะพี่น้อง มาซื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นจ้ะพี่น้องไม้ละ5 บาท อันนี้อีหยังจ้ะมันฝรั่งทอดติ
ทอดเห็ดจ้ะ
เด้
จ้ะ10 บาทจ้ะ
นี่ทอดเห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้แยกน้ำจิ้มนะจ้ะ แยกน้ำจิ้ม
แค่นี้ติจ้ะ
เอาอันไกลนี่ไหมนะ ลูกชิ้น นี่เป็น ตำส้มโคกเท่าไหร่จ้ะ
ตำส้ม อะไร
ตำส้มโคกจากบาท
20จ้ะ
จ้ะเอาให้นะ
มาคือพาเห็ดไก่อยู่ ตามเองเนี่ยป่ะจ้ะตามเอารถจ้ะ
ทำเอง
จ้ะ
จ้ะ ให้ตำส้มเอาเองนะจ๊ะ ใส่จะมีดปาดมะเขือเทศ
ไปเลยเด้อกินนั่นเลยเด้อด่วนเลยเด้อไป ยังก็ได้
นักเย็บเจ้าออกมาไม่ได้
เป็นลมแล้ว
นี่จ้ะ
จ้ะโอเค
ชูรสเหรอแม่เกียบ รสน้ำตาลล่ะ
นี่ค่ะชูรส
อันนี้น้ำปลาบ่
จ้าคุณแม่นี่เลยค่ะ ชูรส
จ้ะ
เอาตำเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะของ
อันนี้ก็ใส่ติ อันนี้แม่ค้าใส่บ่
ซีอิ๊ว บ่ใส่ค่ะ
ตินึกว่ามันแม่นแนวใส่
วาย
โอ้
วาย
ใส่ไม่น่าใส่อยู่ใส่ตำส้มเนาะ
โอ้ยเจ้ากะ
วาย
เจ้าจับหมาก็คิดว่าแม่นแนวอันแม่ค้าใส่
บ่
อยากเอาอัน เอาซีอิ๊วใส่อันส้มตำมาติ
สี่คน โทรเอาไอ้กุ้งมา15ไปตัว
ฮะ
โทรหาไอ้กุ้งมาเป็นหาคนสี่คนบ่ทันเลย โอ้ย มานี่ตายแล้ว
ชูรส
กินต้มดีเนาะ
จ้ะเดี๋ยวสดนะคะขอเอง
เอายังเอาชูรสติ แซ่บบ่เนาะตำเอง เรียบร้อย เอาถุงใดใส่กันนะ
ถุงน้อยๆนะคะค่ะจ้า
นี่ติ นี่ติ
บริการเจ้าของเลยเด้อค่ะรถได้ก็เอาเลยเด้อเคยตำบ่ค่ะนี่
จ้ะ ฮะ
เคยตำบ่
เคยตำบ่ปะติ
ค่ะ
เอามันก็บ่เคยตำตัว
เคยตำอยู่
โอ้เออเอาบ่เคยตำเนาะก็สิตำให้จนได้สิชิมเบิ่ง อันถั่วงอกหยิบใส่ได้เด้อค่ะ
เดี๋ยว แย่ตำบ่แซ่บคือแม่ค้ากันเลย ก็สิว่าอันแซ่บบ่น้อง
จ้า
แม่ค้าไม่ว่างได้บริการเอง
โอ้
ถุงหิ้วได้จ้ะ มีถุงหิ้วแม่นบ่
นี่เอาถุงหิ้วให้เพิ่นได้ลูกแม่ก็ได้เอา กับยางเด้อค่ะ
วันนี้เมื่อเช้าคือบ่เห็นยายนี้ จ้า เมื่อเช้านี่คือบ่เห็นยาย ยายอันนี้อันน่ะ
พ่อแม่เราเฮ็ดกับข้าวอยู่ในเรือนคุณยาย
ส้มตำ
เกียบ
เท่าไหร่เนาะค่ะ
อันนี้นะ
เสร็จเรียบร้อย
จากบาทนี้ไรนี่
นี่เป็นอันอย่างจะทอดอันนั้นเตะท
อันไหนจ๊ะ
อดมันฝรั่ง
จ้า
40 50 50 บาท
จ้าก็ปลาหมึกกรอบไหมคะ
จ้ะ จ้า50 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
มื้อหลังสิตำให้กินดอก
<laughs> ตำว่าแซ่บเฉยๆดิเฉยๆ อันแดงอันนี้เดี๋ยวจ้ะ
อะไรค่ะ
แบงค์พัน
โอ้แบ่งพันคือบ่มีล่ะ
ว่ามีเงินน้อยไหม
ฮะ
ว่ามีเงินน้อยไหม
เดี๋ยวข่อยเอามาให้ก็ได้ค่ะ วันจันทร์ก็ได้บ่ลืมดอก
เมื่อนี้วันศุกร์
แม่นค่ะ
จ้ะโอเคค่ะ คุ้มค่าเบิ่งจ้ะพี่น้องอันนี้ มันฝรั่งทอดกรอบๆอันนี้ไก่ป๊อป อันนี้เห็ดทอด อันนี้อีกอย่างจ้ะ
เกี๊ยวทอดจ้ะกับปัน
อันนี้เกี๊ยวทอดปลา มะม่วงเปรี้ยว คลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้ละจ้ะพี่น้องซื้อส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ส้มตำกับลูกชิ้น ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ไปกินส้มตำกับลูกชิ้นด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ